ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ ท่านประธาน ท่านรองประธาน และพี่ๆสมาชิกสวปอมส7ทุกท่าน สืบเนื่องจากเราได้มีการสูญเสียพ่อของแผ่นดินไทยของพวกเรา นับเป็นการสูญเสียพ่ออันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ ในฐานะที่พวกเราชาวสวปอมส7ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลัง ความอาลัย และแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ด้วยการทำดี โดยหาแนวทางการช่วยเหลือดูแลประชาชนที่เดินทางมากราบพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อรวมพลังความรักของพวกเราชาวสวปอมส7ขอความอนุเคราะห์ขอสนับสนุนเป็นอาหาร น้ำดื่ม ขนม ของใช้จำเป็น เช่น ผ้าเย็น กระดาษเช็ดหน้า ยาดม และอื่นๆ หรือสมาชิกท่านใดไม่สะดวกเป็นสิ่งของ สามารถบริจาคเป็นเงิน กำลังทรัพย์เพื่อนำไปซื้อของจำเป็นอื่นๆต่อไป ซึ่งทางชมรมได้เปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับบริจาคจากชาวสวปอมสทุกรุ่น โดยรวบรวมเป็นรุ่นหรือรายบุคคลก็ได้ ซึ่งจะเปิดบัญชีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาวิภาวดีรังสิต เลขที่บัญชี 163-232-4070 ชื่อบัญชีนายประทักษ์สิมะพิชัยเชษฐ์ นายพงศธรฉายกำเนิด นางศรีวรรณาวิริยะพันธ์ ชมรมสมสได้ร่วมกับกรมพลาธิการสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม ในการบริจาคปัจจัยและวัตถุดิบในการปรุงอาหารแจกจ่ายให้แก่ประชาชน โดยมส7จะเป็นผู้รับผิดชอบในวันที่ 7 และ 14 พฤศจิกายน 2559 ชมรมสมสใคร่ขอความช่วยเหลือจากสวปอมสทุกรุ่น เพื่อบริการตักอาหารแจกแก่ประชาชนทุกวันวันละ 2 เวลา ช่วงเวลาอย่างน้อย 10 คน คือ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อขอเชิญชวนพี่ๆชาวมส7ทุกท่านร่วมถวายความอาลัยตามรายละเอียดเบื้องต้น